ผ่อนแค่ 6,000 หมู่บ้านร่มเย็นลำลูกกาคลอง2ตอนนี้นะคะ บ้านที่พลอยยืนเนี่ยอยู่ลำลูกกาคลอง2บอกว่าราคา 1,650,000 บาท โคตรถูกเลยทุกคน พื้นที่ 16 ตารางวา 2 นอน 2 น้ำนะคะ บ้านนี้ทำใหม่ทั้งหมด renovate ไปแล้วหลายตังค์มาก อยากให้ทุกคนเข้าไปดูไปค่ะ หน้าบ้านไม่ต้องพูดถึงนะเขาทำใหม่ทั้งหมดนะคะ หน้าบ้านจอดรถได้ประมาณ 10 คัน มอไซค์ค่ะ <laughs> ถ้าเป็นรถยนต์นะคะ จอดได้ 1 คันค่ะ แล้วก็สามารถแทรกมอไซค์มาจอดได้ประมาณ2คันนะ เข้ามาดูในบ้านกันค่ะ เห็นไหม บ้านกว้างมาก สามารถใส่ sofa bed เป็นตัว L ได้เลย วางทีวี วางชุด home theater ได้เลยนะทุกคน กว้างมาก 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 มา เข้ามาข้างในกันค่ะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ ได้ประมาณ 4 ที่นั่งเนาะกำลังพอดีไม่ต้องเยอะนะคะ ด้านหลังจะเป็นครัวค่ะ ตัว L ตรงนี้นะคะเขาจะให้ห้องน้ำมาด้วยนะคะ สุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมด ห้องน้ำก็น่ารักน่ารักนะคะ บ้านนี้จัดสไตล์โมเดิร์นยุโรป มาดูห้องนอน ห้องนอนใหญ่ บอกว่าห้องนอนใหญ่ก็ต้องใหญ่จริงๆ ที่พอยืนนะคะ ก็วางเตียงได้ 6 ฟุต ใส่ตู้ได้อีกนะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าตามไซส์ที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำค่ะคุณลูกค้าค่ะ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ ชั้น 2 ก็จะสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมด แล้วก็กระเบื้องผนังใหม่ พื้นใหม่ก็คือใหม่อ่ะโคตรใหม่อ่ะ พื้นอ่ะไม่ใช่ ห้องนอนที่ 2 ที่อยู่หลังบ้านค่ะ จริงๆเนี่ยวางเตียงได้ 5 ฟุต 6 ฟุตเลย เอาตามที่คุณลูกค้าถนัดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะเดินทางสะดวกบอกเลยว่าหมู่บ้านร่มเย็นเนี้ยเป็นที่ตอบโจทย์มาก ใครที่นั่งรถไฟฟ้านะคะ สถานีคูคตสามารถเข้ามาถึงที่นี่ได้เลย ใช้ระยะเวลาไม่นานเลย แล้วถ้าเกิดใครที่มีรถยนต์ส่วนตัวแล้วอยากจะออกถนนรังสิตทะลุได้หมดจดมากๆนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ใครที่อยากได้บ้านแล้วยังกู้ไม่ผ่านนะคะ สามารถส่งเครดิตบูโรกับสลิปเงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ มาให้พี่พลอยดูแล แล้วก็คำนวณเรื่องการยื่นกู้ให้ก่อนได้ พี่พลอยดูแลครบจบเรื่องบ้านที่พี่พลอย เชื่อพี่พลอยนะ